ມາຕິດຕາມກັບພາບບັນยากาศของคูโบต้าอีกคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นมือใหม่มาเกี่ยวบอลใหม่อีก แต่ว่ารถคูโบต้าคันเดิม DC 93 กับคูโบต้ารุ่นกลาง อยู่ทางสปป.ลาวพี่น้อง เบิ่งเทคนิคการเกี่ยว นักวิชาการเพิ่นกำลังตรวจสอบความแฮงของพัดลม ว่าซั่นเด้ ว่าลมจากแฮงไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นกำลังปรับเพื่อให้มันเข้ากับสภาพของนาของต้นข้าว วิชาเฉพาะของเพิ่นดอกอันนั้นนะ เอามาสืบต่อการเกี่ยวอีก สมนาเจ้าของนาพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายคลิปของเพิ่นไปนำ มื้อนี้ปีนี้ถือว่ายิ้มปากกว้างแล้วพี่น้อง ข้าวงามเด้ <laughs> ข้าวงามทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวที่เขียวๆหั่นก็แม่นพี่น้อง ข้าวเจ้า ตัวที่เกี่ยวอยู่นี่คือข้าวเหนียว พื้นที่เขตนาเฮาแม่นທົ່ງນາพี่น้อง เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ มาชมคลิปยาวๆอีกคลิปหนึ่ง ขั้นตอนการเกี่ยวข้าวตามชนบทลาวเฮา เครื่องมืออุปกรณ์การเกี่ยวก็เริ่มทันสมัยไปเรื่อยพี่น้อง ใส่คูโบต้าลงลุยนาเลย ขึ้นมาเป็นเม็ดแล้วก็ตากแดดเอาโลด มาติดตามผลงานการเกี่ยวข้าวอีกคือเก่า ติดตามอีกต่อไป ยังบ่ทันได้แล้วง่าย หากำลังได้แต่สองรอบพี่น้อง เอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ สุดยอด สุดยอด ตอนนี้อยู่ประมาณไร่ปลาย เจ้าของนาบอกมาว่าเกือบ 2 ไร่ว่าซั่นเด้ ດຽວເຮົາມາຕິດຕາມເບິ່ງອີກວ່າຈະໄດ້ຈັກກະສອບ ສຳລັບນາອີກມື້ໜຶ່ງ. ນາເຈົ້າໃໝ່ມາອີກ ທີ່ຫຼຽວເຫັນນັ້ນຄືເຂົ້າເຈົ້າ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແກ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງອ່ອນໆຢູ່. ມາສະຫຼຸບກ່ຽວແລ້ວລະ ນາເຈົ້ານີ້ ມາຕິດຕາມເບິ່ງຂັ້ນຕອນການເອົາເຂົ້າອອກຈາກອຸ້ງ
ຂຶ້ນຕັ້ງຫັ້ນເລີຍນີ້
ຖອກລົງໃສ່ເປົາເລີຍ ເພິ່ນວ່າ ຫາຍລົງໃສ່ກະສອບເລີຍ. ເອົາ ຕິດຕາມເບິ່ງ. ເອົາ ຂຶ້ນມາເບິ່ງພາບບັນຍາກາດຢູ່ເທິງທີ່ໂລດ ການເອົາເຂົ້າອອກຈາກອຸ້ມ ນາໄລ່ປາຍ ໄລ່ເສດໆ ວ່າຈະໄດ້ຈັກກີ່ເປົາ. ພະແນກຈັບກໍຈັບ ພະແນກມັດກໍມັດ. ໂອ້ ສະດວກສະບາຍເນາະ ມັກຕ່ຳມັກສູງ ສຳລັບຄູໂບຕ້າ ຮັບໃຊ້ໃນນາເຂດນີ້ເນາະ ເຂດນີ້ເອີ້ນວ່ານາທົ່ງຫາບພີ່ນ້ອງ ນາທົ່ງຫາບ ຂຶ້ນຢູ່ກັບບ້ານທ່າສົມມໍ ບ້ານລັດຄວາຍ ອຸດົມຜົນ ຕິດເຂດແດນຕິດຕໍ່ກັນ ກໍຍັງຂຶ້ນຢູ່ກັບເມືອງໄຊທານີເຮົາ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງວິຖີຊີວິດຊາວນາຢູ່ທາງບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ລອງເບິ່ງ ກໍຖືວ່າມີ ກໍເລີ່ມມີເຄື່ອງຈັກຍົນກົນໄກທັນສະໄໝເຂົ້າມາແດ່ແລ້ວເນາະ ເຄື່ອງກະເສດ ປະເພດລົດໄຖນາ ລົດກ່ຽວເຂົ້າ ລົດດຳນາ ອັນໃດອັນໃດກໍເລີ່ມມີເຂົ້າມາແລ້ວ ເຂດບ້ານເຮົາເມືອງລາວ.
ท้ายฝนต้นหนาว ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มคิวๆ แล้ว ที่ยังเหลือที่เห็นเขียวๆ ก็คือข้าวเจ้าพี่น้อง ส่วนที่เฮาเกี่ยวนี่คือข้าวเหนียว ประเภทข้าวดอ ก็เลยได้เกี่ยวไว ข้าวก็ถือว่างามดีพี่น้อง ทั้งตึงทั้งเต็มเด้ ข้าวปีนี้ เพราะว่านาเราบ่ขาดน้ำ ตัดแต่เฮ็ดนามาก็บ่ขาดน้ำจักเทื่อว่าซั่นเด้
โอ้ น้ำกายกำหนด
ฝนดี สำหรับปีนี้ถือว่าฝนดีพี่น้อง น้ำนี่เต็มคันนาตลอดว่าซั่นเด้ หากะลงหลุดหว่างหมดฝนนี่แหละ
ใช่บ่
ก็อีกประมาณ 4-5 กระสอบว่าซั่นเด้ เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงเอา เดี๋ยวเฮาขอขึ้นมาเบิ่งขั้นตอนการเป่งข้าวพี่น้อง เบิ่งอุ้มเบิ่ง จะเบิดแล้ว ยังอยู่น้อยเดียว เดี๋ยวอุ้มมันก็ใหญ่เติบสมควรเนาะ อุ้มข้าวนะ เอา ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น หมดแปดแลดบ่มีเหลือ สำหรับอยู่ในอุ้มก็เป็นลักษณะนี้เนาะ บางคนก็บ่เคยเห็น แต่ว่าเฮาก็ยังบ่เคยเห็น ข้าวอยู่ในอุ้มของรถเกี่ยว เป็นลักษณะที่เห็นหั้นแหละเนาะ จะยับลงซะก่อน เด้ ขั้นตอนการเก็บเมี้ยนเรียบร้อย ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสรุปว่าได้จักกระสอบ ได้จักกระสอบนาไร่เคิ่งเนี่ย อยู่เขต บ่เพิ่นอยู่ในเขตนี้ก็มีแต่รถเกี่ยวแบ บนี้จะมีบ่กี่คันพี่น้อง คันจะว่าแล้วยังมีอยู่คันนี้คันเดียว หรือว่าสองคันก็ว่าได้
บ่ ได้บ่
ได้ อยู่ไสล่ะ จักเป่า จักเป่า
เอาตัวนี้ 17
17 โอ้ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
น้อย รุดเอาใคร
ได้ 17 เป่าว่าซั่นเด้ นาไร่เคิ่ง ถือว่าก็สมดุลอยู่เนาะ ก็ถืออยู่ไร่หนึ่งก็ 10 ประมาณไร่หนึ่ง 10 เป่า แต่ว่าเนี่ยมันไร่เคิ่งได้ 17 เป่า ก็ถือว่าสมดุลกันอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ เจอกันคลิปใหม่ในโอกาสหน้า สบายดี